สวัสดีค่ะ บิ๊กนะคะ จาก Ps Solarcell หรือบริษัท Ps Intertrade Solarcell นะคะ วันนี้บิ๊กอยากจะบอกว่า พี เอส เองเนี่ย เป็นตัวแทนจำหน่ายแผงโซลาร์เซลล์แบรนด์ Suntech ปีนี้เข้าสู่ปีที่ เจ็ด และกำลังจะทะยานขึ้นไปสู่ปีที่ แปด นะคะ มีคำถาม คิว แอนด์ เอ มาเยอะมาก ลูกค้าหลายคนถามมาเยอะนะคะ เพราะว่าบางคนก็โดนตุ๋น บางคนก็โดนต้มนะคะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันมีแผงแปะสติกเกอร์ มันมีแผงปลอม มันมีแผง โอ อี เอ็ม มันมีแผงมั่วเกรดนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะเช็คได้ง่ายๆเลยด้วยตาเปล่านะคะ ก็คือเช็คเกรดนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มันมีหลายเกรดมาก แต่ไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นมีหรือเปล่านะ แต่ของ Suntech เองเนี่ยตอนเนี้ยบางทีก็เจอเกรด B บางทีก็เจอเกรด A นะคะ แต่ พี เอส ขายแต่เกรดดีเยี่ยม เดี๋ยววันนี้บิ๊กจะพาไปดูวิธีการเช็คเกรดนะคะว่า Suntech เช็คเกรดแผงโซลาร์เซลล์อย่างไรนะคะ แอปพลิเคชันนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน WeChat นะคะ ซึ่งจะต้องเป็น WeChat ของจีนนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวบิ๊กจะแนบคลิปให้ว่าเช็คยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเช็คยังไงค่ะ
แผงของเรานะคะ มีเกรดเดียว เดี๋ยวพาไปเช็คกัน มันจะช้านิดนึง Excellent ค่ะ แน่นอนนะคะ โอเค
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าการเช็คเกรดไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่คุณจะหมดปัญหาถ้าคุณซื้อแผงจากตัวแทนจำหน่ายที่มีเอกสารยืนยัน มีใบ Authorized Distributor จริงๆ บิ๊กแนบให้ดูนะคะ ซึ่ง พี เอส เองก็เป็น Authorized ที่ได้รับการแต่งตั้งปีนี้เข้าสู่ปีที่ เจ็ด นะคะ ดังนั้นทุกคนมั่นใจหายห่วงได้ว่า พี เอส เองจะไม่เอาแผงมั่วซั่วมาขายนะคะ ปัจจุบันนี้เราได้รับคำถาม เราได้รับการยืนยัน เราได้รับข้อมูลรูปภาพต่างๆมากมาย จากคนที่เข้ามาถามว่า แผงอันนี้แผงปิ๊กแผงเกรดอะไร แผงอันนี้เป็นแผงจริงไหม แผงอันนี้เป็นแผงแปะสติกเกอร์ไหม บอกตรงๆว่าบางทีเราก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าไอ้ครั้นเราจะตอบไปมันก็ดูไม่ดี คุณพอเข้าใจไหม หลักการทำธุรกิจของเราคือเราจะไม่ไปมีปัญหากับบริษัทอื่นนะคะ ทุกคนเขาทำมาหากินเหมือนกันหมด แต่ความสุจริตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ยังไงบิ๊กก็ขอฝากด้วยนะคะ Ps Solarcell นะคะ ยังไงก็สามารถติดตามเราได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมซื้อแผงแท้ซื้อแผงจริงของ Suntech ต้อง Ps Solarcell เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ